อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุโดนจนได้เหตุเกิดที่หนองบัวลำภูเมื่อคืนนี้พี่น้องครับกุดดินจีนะครับหนุ่มโจนะครับต้องออกมาขอโทษพี่น้อง ชาวหนองบัวลำภูทั้งกุดดินจีเกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวไปติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้พี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมครับบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปพี่น้องครับคลิปนี้นะครับมาเข้าประเด็นของเราเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุเมื่อคืนนี้พี่น้องครับถึกเศร้าบ้านเศร้าซองเขานะครับร้องเรียนมานะครับว่าควรจะปรับปรุงตรงนี้นะครับพี่น้อง คนมันหลายโพดครับพี่น้องครับหนุ่มโจนะครับต้องออกมาขอโทษ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้าไปเบิ่งไปติดตามเมื่อคืนนี้นะครับด้านหน้าเวทีบางส่วนบางคนนะครับพี่น้องเดินทางกลับเพราะบ่มีหม่องนั่งพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับหลังจากนี้ไปพี่น้องครับเพราะหนุ่มโจเพิ่นบอกเดี๋ยวผมจะรีบทำการปรับปรุงเพิ่นว่าพี่น้องครับนี่แหละครับความหักความหอมความแพงของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาอยากไปเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีอยากไปเห็นอีหลาโตเป็นๆอยากไปจับมือน้อยๆอีหลาเนาะพี่น้องเนาะเออเห็นแล้วชื่นใจแห้งครับพี่น้องครับเฮารู้เฮาทราบดีอุ๋งอิ๋งไปเวทีใดก็แตกเวทีนั้นอะญะทุกเวทีพี่น้องครับทุกวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งคือผู้สร้างปรากฏการณ์อย่างแท้จริงและนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของหมอลำพี่น้องครับตั้งแต่อีหลาเข้าวงการมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาเห็นนะครับพัฒนาการของหมอลำหลายๆวงหลายๆด้านเลยทีเดียวพี่น้องครับเออ ทุกวงทุกเวทีณตอนนี้พี่น้องครับอืม ปังแห้งพี่น้องบ่แม่นแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะเออวงอื่นก็เป็นคือกันคนมาเบิ่งหมอลำหลายนะครับเด็กรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งรุ่นเก่านะครับที่บ่เคยเบิ่งหมอลำหรือนะครับห่างหายจากหมอลำไปโดนไปนานนะครับณตอนนี้ยิ่งมีโลกโซเชียลเข้ามาพี่น้องครับ แทบจะทุกวงเลยนะครับทุกสนามเลยที่ผมได้ไปสอดไปซองเบิงเนาะวงนั้นวงนี้พี่น้องคนหลายอีหลีนะครับพี่น้องครับเออเป็นกำลังใจให้ทั้งด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทุกๆวงนะครับของวงการหมอลำของเฮาพี่น้องครับคลิปนี้บ่มีเอียงหลายมากมาให้พี่น้องจ้ะกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพี่น้องบ่มีเจตนาบ่ดีทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเข้าใจแอดมินด้วยเนาะพี่น้องเนาะเอออยาสุวายาสุดาผมเด้อด่าได้ แต่อย่าด่าแห้งนะครับพี่น้องครับเอ้าฝากไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ